สวัสดีครับเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกมาอีกแล้ว วันนี้วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ มี 3 คู่ด้วยกันวันนี้มีระหว่างสเปอร์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็สเปอร์ช่วงนี้ก็ เล่นในบ้านนะครับ ฟอร์มก็ได้โค้ชใหม่ก็ล่าสุดนัดชิงวอชิงตันนัดชิงถ้วยเล็กก็แพ้ไปครับ แต่ว่าเชฟยูตกชั้นไปแล้วครับ ก็นัดนี้สเปอร์เล่นในบ้านนะครับ ก็อาจจะชนะไม่น่ายากครับ เนื่องจากตัวผู้เล่นก็เหนือกว่าเยอะครับ แล้วก็น่าจะต้องทำอันดับ เพราะยังเหลืออีก 2-3 นัดนะครับ เพื่ออาจจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลนะครับ นิวคาสเซิลเล่นในบ้านนะครับ ตัวเจ็บไม่มีนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมามีเสมอบ้างนะครับ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ ส่วนอาร์เซนอลกองหน้าโอบาเมยองหายไข้กลับมา แต่ไม่รู้จะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่า แล้วก็ตัวที่เจ็บกลับมาก็ได้กลับมาเหมือนเดิมกลับมาบ้างแล้วครับ แต่นัดนี้เล่นในบ้านนิวคาสเซิลฟอร์มอาร์เซนอลก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็น่าจะให้เสมอครับอ๋อเมื่อกี้ลืมไปว่าเมื่อกี้เชฟฟิลด์กับสเปอร์ก็สเปอร์น่าชนะ สบายๆนะครับ 1-0 2-0 เลยก็ว่าไปครับ ส่วนคู่นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลก็น่าจะเสมอครับเพราะอาร์เซนอลไม่ได้ฟอร์มร้อนแรงอะไรมากมายครับ ส่วนบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ศึกแดงเดือด ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับแมนยูเล่นในบ้าน ตัวเจ็บไม่มีแต่อาจจะต้อง rotation นักเตะเนื่องจากจะเจอนัดกลางสัปดาห์กับโรม่าถึงแม้จะถล่มมา 6-2 ก็ตามแต่ประมาทโรม่าไม่ได้ ส่วนแล้วก็ต้อง rotation นักเตะเอาอาจจะมีสำรองลงมาบ้างครับ ไม่ใช่เป็นตัวจริง เพราะว่าอันดับคะแนนในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้น่าจะสู้แมนซิตี้ไม่ได้แล้วไปไกลมากแล้วครับ ส่วนลิเวอร์พูลช่วงหลังฟอร์มดีเล่นมาชนะมาเรื่อย 2-1 1-0 นะครับ ฟอร์มดีครับก็นัดนี้ก็อาจจะไม่แดงเดือดสักเท่าไหร่ครับ ก็น่าจะเสมอกันครับ แบ่งแต้มกันไปครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม